เฮ้ยพี่ทำอะไรรถผมอ่ะ
ก็เช็ดกระจกรถไงคะอ๋อนี่รถคุณเหรอ
ใช่ครับรถผมเอง
ถ้างั้นเอาค่าเช็ดกระจกมา100
ทำไมผมต้องจ่ายให้พี่ด้วยผมไม่ได้บอกให้พี่เช็ดให้ซะหน่อย
อะไรกันคุณแต่งตัวก็ดีแค่เนี้ยขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกนะ
ผมไม่ได้บอกให้พี่เช็ดผมก็ไม่จ่าย
ทะเบียนรถน้องทะเบียนอะไรนะ อ๋อทะเบียนเนี้ยเหรอถ้ารถน้องมีรอยขูดขีดรอบคันเนี่ยหรือยางแบนน่ะพี่ไม่รู้ด้วยนะ
อ๋อนี่พี่ขู่ผมเหรอครับ
พี่ไม่ได้ขู่พี่แค่พูดลอยๆ
อ่ะโอเคก็ได้100ใช่ไหมพี่
น้องทำพี่อารมณ์เสียพี่เปลี่ยนใจละจ่ายมาเลย1,000
โห1,000เลยเหรอพี่ อ่ะก็ได้พี่แต่ผมมีเงินสดแค่100เดียวเท่านั้นนะพี่
โอนพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ
อ่ะโอ้เรียบร้อยนะครับพี่ชื่อหมวยลี่ใจดีจังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมวยลี่ใจดีจังชื่อพี่เอง เฮ้ยถ่ายรูปพี่ทำไม
เนี่ยเหตุการณ์ในวันนี้ก็วงจรปิดบันทึกไว้หมดแล้วรูปถ่ายก็มีหลักฐานก็มีแล้วผมจะโพสต์ลงโซเชียลก่อนหรือผมจะแจ้งตำรวจก่อนดีนะ
น้องใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวพี่โอนเงินคืนให้ค่ะอย่าโพสต์ลงโซเชียลเลยนะคะพลังออนไลน์มันน่ากลัวมาก
ถ้าผมให้โอกาสพี่อ่ะพี่ก็จะไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะผมจะไม่ปล่อยพี่ลอยนวลไปแน่
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะพี่โอนเงินคืนให้แล้วพี่ให้2,000เลย อ้าวพี่แชมป์ไปทำอะไรตรงนั้นลูก ไปแล้วเว้ย
รถเราอยู่นี่
อ้าว ผิดคันเหรอแม่